สบายดีพี่น้องป้องปาย แม้กระทั่งวันฝนตกพากันสิไป waterfall ย่างขึ้นไป waterfall ใส่เวลาในการย่างไปประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลขากลับอีก หนึ่งจุดสี่กับประมาณ สองกิโลแปดพี่น้อง เกือบ สาม กิโล แต่ว่าตอนนี้ขอเศร้าพางาบพางาบเด้อพี่น้อง ฝนตกกับพากันมาจะเบิ้งจะเป็นสายเพิ่นหาเพิ่นวอง ฝนตกก็ยังมาสิคุ้มค่าว่ามันสิงามไปได้พี่น้อง เห็นเขาจะโพสต์ลงในโซเชียลก็คือว่างามสินะก็เลยอยากพากันมาเบิ่งแต่ว่าตอนนี้คือเมื่อยไปเบิ่งวิวนำกันพี่น้อง ตอนนั้นบักสามีขอให้พี่น้อง บักผัวยางก่อนล่ะฮัลโหล How are you? How far? Oh, look at that. The people, many people the back. Yeah, look like a sim nom. Not much people, but you see, you look back. นี่พี่น้องย่างยังบ่ทันได้ฮอดครึ่งทางซ้ำพี่น้องเห็นแต่ภูเขาพี่น้องสิไปภูเขาลูกนั้นพุ่นแหละ ตอนนี้ก็คือ บรรยากาศมันฝน <laughs> ฝนยางกลมหน้ากลมตานี่ Look at him. <laughs> พักผ่อนก่อนพี่น้องย่างมาได้สักพักหนึ่งแล้วมาพักผ่อนขอยเห็นต้นไม้ต้นนี้พี่น้อง ต้นเดียว แต่ว่ามันแตกออกมาจะบ่มาจากกอนี่ ต้นเดียว มันแตกออกมาจะเบิ่งพี่น้องจะมาจากกอนี่ มันแตกออกมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกอ มันแตกออกมาพี่น้องจะเบิ่งหากหากเดียวเลยนี่แต่พุ่นมันแตกออกมาหกกอพุ่นคนร้ายเด้อพุ่นมายางอยู่พุ่นคิดว่าสิบ่มีคน ขนาดว่าฝนตกก็ยังมีคนพุ่นทางนั้นพุ่นย่างกันมากุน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 ซ้ำไปเอาบุญบั้งไฟกับปอบ่ปานพี่น้องย่างมาหอดจุดจุดหนึ่งแล้วพี่น้อง อันนี้มันเป็นคล้ายๆเป็นออฟฟิศเขาเจ้านะพี่น้อง แต่หากบ่มีคนประจำการเนาะมันเป็นแบบลักษณะเขาบอกแผนที่บอกลักษณะว่าโอเคเจะมาอยู่จุดนี้จะควรสิไปบ่อนใดบ่อนใดบ่ให้เฮาหลงทางนะพี่น้องจะเบิ่งอันนี้นะข่อยสะออนหยังจะว่าแบล็คเบอร์รี่พี่น้องเจ้าพุ่นโอ้ยพุ่นพี่น้องยังเขียวๆเขียวๆยังบ่ทันได้สุกซ้ำคันมันสุกแล้วสิเป็นหน่วยดำพี่น้องนี่เด้คือมันสุกจังซี่มันสิเป็นหน่วยดำแบบนี้คันมันสุก นี่เด้ทางในมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นชื่อพี่น้องไผสิอยากมาเอาชื่อไป search หาเห็นโหลด นี่เด้เป็นห้อง ห้องแบบนี้ที่แบบว่า เป็นคล้ายๆเป็นแผนที่เลยพี่น้องให้เฮาเป็น guideline ให้เฮาว่าโอ้เฮาก่อนสิไปบ่อนใดจุดใดจุดใดใส่พี่น้องสิเป็นแบบจำลองที่เขาเจ้าจัดโซ่ไปให้เฮาเนาะสถานที่ waterfall ที่เฮาสิไปมีอยู่สองแห่งพี่น้องอยู่ติดกันเลยเนาะไปเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจังไดเนาะนี่เด้บรรยากาศโอ้มีหอดักถังดับเพลิงไปพี่น้องย่างไปต่อยังอีกไกลอยู่พี่น้องบรรยากาศฝนรินพี่น้องกันยังพากันใหม่ได้ฝนรินกับบริสุทธิ์กับฝนรินกันนะว่าคนอยากไปอยากมาเนาะเอ้าฮอดจุดนี้แล้วพี่น้องแนมเห็นไกลๆได้น้ำตกพี่น้องเห็นขาวๆแต่ภูเขา วิวภูเขา แต่ว่าน้ำตกอยู่พุ่นพี่น้องแนมเห็นไกลๆอยู่พุ่นพี่น้องพุ่นเอาซูมให้ทุกคนเบิ่งเอาพุ่นพี่น้องพุ่นเด้พี่น้องฝากนั่นแนมเห็นลางๆเออพุ่นแต่ว่าหมอกที่พี่น้องมันลงอันนี้ Can you hold on the umbrella? Thank you. Got to see here. เห็นแบบล่างๆอยู่พี่น้องนี่ตัวที่สองอยู่ทางนี้นั่นก็ล่างๆเหมือนกันพี่น้องแต่ว่าตัวที่ว่าพวกข่อยย่างเข้าไปอยากใกล้แน่นะเป็นตัวนี้นี่ เห็นตัวนี้นี่นี่ตัวนี้
Oh yeah.
นี่พี่น้องห้อยไปยาวๆสะไปไปบนน้ำกันเลย What they look like this? I never see type of this. Hello. พี่พี่น้องเจ้าถิ่นพี่นอนเฝ้าน้ำตกอยู่โอ้คิดว่ามีแต่หมูเจ้าสองตัวเป็นกลุ่มเลยจ้ะพี่น้องพุ่นนอนอยู่ต้นไม้พุ่นพุ่นย่างไปย่างมาทางนั้นพุ่นเมืองพี่น้องภูเขา อันเมืองโตแกะนะมันก็จะมาสร้างปีนเนาะปักสูงสูงปานนี่สูงเอาเมื่อยบ่เด้มึงพุ่นพี่น้องพุ่นขาวๆแค่ๆพุ่นโตแกะอันปีนมันก็ยีชุ่มให้เจ้าเบิ่งเห็นบ่พุ่นโตแกะ อันปีนผู้พุ่นโอ้จะเป็นสายมันเก่งพี่น้องอันนั้นน่ะน้ำตกพี่น้องคนยังไม่ได้ย่างเข้าไปไกลๆเท่าไหร่พี่น้องยังไกลอยู่แต่เบิ่งตัวนั้นเป็นตัวแกะโอ้ยมีบ่อไหนอีกมันมันปีนไปอีก มันเก่งขนาดพอย่างเข้ามานี่เมื่อยแล้วพี่น้องยังไม่ได้ไก่หอดน้ำตกซ้ำไก่หอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็คือหอแนมขึ้นไป โอ้เด้นี่พี่น้อง โอ้บรรยากาศ งามเด้อ ถึงสิมีอัน เขาเอิ้นว่าจังไดถึงสิมีหมอกพี่น้อง แต่ก็งาม โอ้ไปหาถ่ายรูปพี่น้องโอ้ ไปละพวกข่อย โอ้ไปยืนอยู่แผ่นหินน่ะถ่ายรูปเพิ่นสิคักเว้ย เจ้าเบิ่ง โอ้ นี่บรรยากาศ โอ้ Can you take picture for me, please? Oh, look at this. Nice. I'm happy to be here. ตกลงกับคุณสามีแล้วสิไปต่ออีกน้ำตกตัวที่สอง แต่ว่าทางที่สิไปพี่น้องฝนก็ตกเล่นเล่นเลยพี่น้อง <laughs> ใครเนี่ยแต่ข่อยน่ะมี umbrella แต่ว่าสามีข่อยน่ะบ่มีเพิ่นก็ย่างเปียกฝนไปนั่นแหละจ้าข่อยก็เปียกคือกันพี่น้องแต่ข่อยก็สิไคแน่น้อยหนึง <laughs> เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อันที่ทุ่งที่ทุกคนเห็นนี่นะป่าผักกูดทั้งนั้นเลยพี่น้องน้ำตกโตนั่นเฮาสิไปอีกน้ำตกอีกตัวหนึงพี่น้อง ข้างหน้าคุณ ปลาไม่ปลาผักกูดพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่เด้ เป็นผักกูดเลยพี่น้อง แต่ว่าผลทางผัวขอย่างก่อนนะโอ้ยล่มก็จะเอาคำจ่องไปนั่นนะพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วพี่น้องสถานที่ที่สองที่เฮาสิไป ที่เฮา มาพี่น้อง น้ำตกแห่งที่สอง บรรยากาศมีแห่งที่สามอยู่พุ่นพี่น้อง <laughs> โอ้ยไปบ่ได้พี่น้อง น้ำตกตอนนี้สีขนาดน้อยกว่าโตเมื่อก่อน โตที่ผ่านมาบางยานี่พี่น้องดิ เอาถ้าขามไปจะได้เคย มันนี่สภาพที่อยู่นี่ถ้าก็ยื่นถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่นี่เนาะ อืม ซูมให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเอ้ยคือสิได้สองน้ำตกเนี่ยล่ะเพราะว่ายัง มันบ่ไหวแล้วตอนนี้ฝนตกก็อยากกินน้ำน้ำก็บ่ได้ถือมาพี่น้อง เพราะว่าข้อยสิกินน้ำตกนี่แหละเขาว่าพวกข่อยเฮ้ยมึงกินบ่ได้เป็นพยาธิเพราะมันมีเชื้อพยาธินะนี่เพิ่นบ่ให้ข่อยกินพี่น้องอดเอาหัวเจ้าน้อยก็ย่างมาฮอดรถใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีสี่สิบนาทีก็ฮอดรถเพิ่นว่า <laughs> ถามว่ากินน้ำอยู่รถเพิ่นว่า อันนี้น้ำมันยังบ่สะอาดสุดท้ายก็ผัวบ่ให้กินก็อ้าวฟังความเพิ่นซะบ่ให้กินก็บ่ให้กินว่าก็เลยว่าบ่บ่ไปต่อแล้วพี่น้อง สิพากันกลับ บ่อนฝารถแล้วก็สิพากันไปหาอิหยังกินก่อนพี่น้องเพราะตอนนี้เป็นเวลาสิบสองโมงแล้วพี่น้อง ถือว่าก็คุ้มค่าในการมาอยู่แม้ว่าบรรยากาศฝนสิตกพี่น้องแต่ก็เห็นน้ำตกอยู่ แล้วก็วิวทิวทัศน์ก็เห็นแบบเป็นมืดๆมัวๆเป็นครึมๆแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย ข่อยก็พาหมู่เจ้ามาเบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้อง สำหรับน้ำตกแห่งนี้มีชื่อว่า Aberfalls something like that พี่น้องเขาจะเขียนอัน ใบหน้าจอนี่ให้หมู่เจ้าอ่านเองแล้วให้สิอยากมากก็ให้ไป search นะพี่น้อง เอาชื่อที่ข่อยเขียนไว้ทางหน้าจอไป search ใน Google ในอินเทอร์เน็ตมันสิเห็นนะพี่น้อง ไปมาบ่ถือหมู่เจ้าก็ search เข้า Google Map มันก็สิบอกเขาเองว่ามาจังไดไปจังไดพี่น้องบ่ได้ยากเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิฝากไว้ส่ำนี้ฝากทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องว่าสิพาทุกคนไปไสต่อเพราะว่าข่อยยังสิอยู่ต่ออีกอยู่เวลอีกมาสองวันแล้วก็สิไปต่ออีกแบ็คพูอีกพี่น้อง